เจ้าของร้านคาเฟ่เปิดใจหลังเจอลูกค้าโวยไม่ยอมจ่ายเงินค่าเค้กอ้างขี้เกียจกดเลขบัญชีสุดท้ายพากันขับรถหนี เผยไม่คิดจะแจ้งความแต่อยากเตือนไม่ให้ไปทำแบบนี้อีก วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก ฮักนาคาเฟ่ กาญจนบุรีได้โพสต์จากกล้องวงจรปิดพร้อมระบุข้อความว่าแค่เค้กสองชิ้นคุณกินไม่จ่ายพนักงานเก็บเงินคุณจะโอนพอให้เป็นเลขบัญชีคุณไม่พอใจบอกขี้เกียจกดเลขกินเสร็จเดินขึ้นรถเลย พนักงานตามไปเก็บที่รถคุณก็ไม่จ่ายออกรถไปเลยไม่พอใจอะไรก็แจ้งกันได้ ไม่ใช่ไม่จ่ายเดินขึ้นรถไปเลยเราบริการอาหารให้คุณคุณจ่ายเงินเราแลกกันอยู่แล้วนะคะ พนักงานงงกันเลยไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้ล่าสุดวันนี้ ตอนเที่ยง สิบสอง มกราคม หกแปด ซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น และวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนั้น โดยส่วนใหญ่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกค้าไม่ควรทำพฤติกรรมดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งเพราะเสียเวลาแค่กดเลขบัญชีโอนเงินแค่เล็กน้อยเท่านั้นไม่ควรทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขณะที่บางส่วนก็ได้ตำหนิว่าควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้อย อย่างไรก็ตามล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังคุณต่ายเจ้าของร้านฮักนาคาเฟ่กาญจนบุรีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากมีการนำเสนอข่าว และแชร์เรื่องราวดังกล่าวไปตามสื่อหลายช่องทางนั้นเผยว่าจนถึงตอนนี้หญิงสาวรายดังกล่าวก็ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาที่ร้านเพื่อจะขอจ่ายเงินแต่อย่างใด ส่วนทางร้านเองก็คงจะไม่ได้เดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากเห็นว่าเป็นเงินจำนวนไม่มาก และไม่อยากให้เรื่องดังกล่าวกลายเป็นคดีความใหญ่โตส่วนที่นำมาโพสต์นั้น ก็เพียงเพื่อที่จะให้สังคมได้รับรู้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมดังกล่าว และไม่อยากให้หญิงคนดังกล่าวไปทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นนี้ที่อื่นอีกขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยัง พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีถึงเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันว่า เคยมีร้านค้าหรือคาเฟ่ที่ใดเคยถูกก่อเหตุในลักษณะดังกล่าว หรือไม่ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเข้ามาแจ้งความถึงการกระทำในลักษณะดังกล่าว จึงเชื่อว่าหญิงสาวภายในคลิปหน้าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีในช่วงวันหยุดสอดคล้องกับป้ายทะเบียนรถของหญิงสาวคนดังกล่าว ที่เป็นป้ายทะเบียนรถจากจังหวัดตรังไม่ใช่จังหวัดกาญจนบุรี จึงน่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่อย่างแน่นอน